สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการแสงธรรมแห่งศรัทธา ในยามเช้านะฮะเราต้องมีแสงนำชัยในทุกๆเช้าครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาสนทนาธรรมที่วัดบางแพรกเช่นเดิมครับนะสำหรับในเรื่องราวของพระพุทธเจ้าไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งครับ ใน เรื่องราวนี้นะฮะจะเป็นอย่างไรสำหรับในเรื่องของพระพุทธเจ้าคือใคร และหลายคนถามเหลือเกินมีจริงหรือไม่โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่โอ้โหเพราะฉะนั้นวันนี้มานั่งสนทนาธรรมว่าพระพุทธเจ้าคือใครและพระพุทธเจ้ามีหลักธรรมและทรงตรัสสอนอะไรไว้บ้างเป็นพุทธธรรมครับวันนี้กราบนมัสการครับพระ
ครับเจริญพรโยมอาจารย์ฉัตรชัยแล้วก็เจริญพรท่านผู้ชมทางรายการครับ
อาจารย์ครับ ครับ ครับพระอาจารย์ครับรายการเรายิ่งเข้มข้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับพระอาจารย์นะฮะสำหรับในเรื่องราวของพระพุทธเจ้าและหลักธรรมที่สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้จริง
ครับ
ในยุคปัจจุบัน
เจริญพรนะครับ
ครับอาจารย์ครับพระอาจารย์ครับตอนนี้ มีมากมายจริง ที่ถกเถียงกันนะฮะว่าพระพุทธเจ้าคือใคร
อืมครับ อืม
และเด็กรุ่นใหม่แถมขึ้นเสียงมามีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้เจริญพร
อะไรนี่นะฮะ แล้วเราควรที่จะยึดอะไรดียังไงครับพระคุณเจ้าครับ
ครับโอ้เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทั้งคนรุ่น ที่มีองค์ความรู้อยู่แล้วความเข้าใจอยู่แล้วแล้วก็เด็กรุ่นใหม่เนี่ยนี่ก็น่าสำคัญ ต้องมาทำความเข้าใจกันว่าความเป็นพุทธเจ้าเนี่ย เป็นอะไรเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
จริงๆเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือเป็นมนุษย์เหมือนเรานี่แหละนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีเรื่องราวตามที่หลายๆท่านอาจจะทราบเคยทราบแล้วก็ทราบอยู่หรือเข้าใจอยู่ปัจจุบันนี้แต่ว่าวันนี้อาจจะมาชวนถึงเหตุละกันเหตุที่ทำให้มนุษย์คนหนึ่ง เนี่ยมีสิ่งที่ เกิดขึ้นนะเราก็ใช้สิ่งนั้นในการพัฒนาชีวิตนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็น นะแบบในการนำมาบอกกล่าวต่อถึงการชวนให้คนอื่นปฏิบัติตามนะครับ
ครับ
นี้โยมอาจารย์ชัดชัยถามว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหม
อืม
อาจจะชวนวางสิ่งนี้ ไว้ก่อนหมายความว่าเราอาจจะไม่ได้หาคำตอบ ว่ามีหรือไม่มีแค่นั้น
ครับ
อาตมาเองเนี่ยก็เกิดไม่ทันท่านนะครับ
อืม
แต่ถามว่าชวนว่าเราทราบแล้วเนี่ย นอกจากมีหรือไม่มีเนี่ยต้องกลับมาทำความเข้าใจว่าเราทราบไปแล้วเป็นเหตุให้เราได้ทำอะไรต่อนะครับ
อืม
หมายความว่าถ้าทราบแล้วมาถกเถียงกันมีหรือไม่มีด้วยแค่นี้หรือว่า มาเป็นเหตุที่จริงๆต้องถามว่าไม่มีใครมายืนยันชัดนะ
ครับ
คนที่จะยืนยันชัดก็คืออาจจะต้องเกิดด้วยกันกับท่านนะอยู่ด้วยกันซึ่งปัจจุบันก็จะ
อืม
น่าจะ
ไปหมดแล้วหายหมดแล้วนะฮะ
ไม่มี <laughs> นะแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่เล่าต่อกันมาฉะนั้นต้องถามว่าถ้าเรื่องราวหรือว่าเรื่องราวของบุคคลคนหนึ่งนะครับมีขึ้นมาได้อย่างไรเราก็อาจจะชวนกลับมาที่เราก็ได้ว่า
ครับ อืม
ปู่ย่าตายายเรามีไหม
อืม
พ่อแม่ของปู่ย่าตายายเราล่ะมีไหม
ครับ
นั้น ถ้ามีหรือไม่มีเนี่ยเราอาจจะตอบได้ชัดไม่ได้
โอ้สุดยอดครับ
นะครับแต่ถ้านอกจากมีหรือไม่มีแล้วเนี่ย ถ้ามันมีแล้วเราจะทำมีท่าทีหรือว่าจะปฏิบัติอย่างไร
อืม
หรือว่าการรู้นี่มันทำให้เราได้ประโยชน์อะไรมากขึ้นนะครับ
ครับ
จริงๆอาตมารู้สึกว่าถ้าชวน กันมองถึงคุณสมบัติของการเป็นพระพุทธเจ้านะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชม มากขึ้นแล้วก็เด็ก
อืม
เยาวชนคนรุ่นใหม่อาตมาหรือว่าจริงๆเขาก็จะได้ประโยชน์ แม้ คนรุ่นใหม่จะบอกว่าเขาไม่มีศาสนา
อืม
แต่อยากชวนแบบนี้ครับว่าการใช้ชีวิต แม้ไม่ได้กำหนดด้วยศาสนาอะไรเลยก็คือมันอยู่ในภาวะวิถีทั้งหมดนะ
ครับ
ครับ
อืม เพราะว่าเราจะไปโทษเด็กๆก็ไม่ได้เพราะว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะอิงในเรื่องของประวัติอิงในเรื่องของข้อมูลอ่าฮะและก็วิชาการเพราะฉะนั้นเขาจะอัดแน่นกับตรงนี้เยอะ
เจริญพร ครับจริงๆก็ดีครับว่าเพราะด้วยมันมีเรื่องราวหลายส่วนทั้งอิทธิปาฏิหาริย์ทั้งเรื่องราวที่มันดำเนินมาในประวัตินะ
ครับ ครับ
นั้นต้องชวนว่า กลับมาทำความเข้าใจว่าความเป็นคุณสมบัติของความเป็นพุทธเจ้ามีอะไรบ้าง
โอ้สุดยอดฮะ
งั้นเราก็จะกลับไปที่บทสรรเสริญพระพุทธคุณครับ ว่าจริงๆพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นผู้ที่ฝึกฝนตนเองนะครับ
อืม
ตรัสรู้เนี่ยคำว่าตรัสรู้เนี่ยอยากชวนเป็นความหมายว่าการเรียนรู้แล้วก็การเรียนรู้แล้วก็รู้เรื่องนั้นอย่างช่ำชอง
ครับ
อย่างรู้จริงๆนะครับแล้วก็นำมาพิจารณาใคร่ครวญมันอย่างแยบคายอย่างก็คืออย่างชัดเจนที่สุด งั้นการที่ถ้ามนุษย์คนหนึ่งพัฒนาตัวเองอย่างที่สุดนะครับแล้วก็กลับมาเรียนรู้กลับมาเป็นผู้ที่นะ ดำเนินชีวิตนะครับก็คือ
ครับ
สุขโตอย่างนี้เป็นต้นก็คือการดำเนินชีวิตเป็นไปในทิศทางที่ดีพัฒนาชีวิตเกื้อกูลคนอื่น
อืม ครับ
เกื้อกูลชีวิตเราเองนะครับแล้วก็ เหมือนกับส่งต่อสื่อสารดูแลบุคคลที่จะ เขาจะได้เกี่ยวข้องด้วย จริงอยู่ในองคุณของการสรรเสริญพุทธคุณหมดเลย
ครับ
ฉะนั้น สิ่งที่พระเจ้า ตรัสรู้เนี่ยภาวะนั้นเรียกว่าความเป็นพุทธะ
อืม
พุทธะแปลว่าผู้รู้เนี่ยครับผู้ตื่นเนี่ยหมายความว่า วันนี้ถ้าท่านผู้ฟังหรือโยมเด็กรุ่นใหม่เนี่ย สามารถ แม่นยำกับการท่องสุดคูณบทแม่สองอย่างเงี้ยความเป็นพุทธะในสุดคูณแม่สองของบุคคลนั้นก็เกิดขึ้น
ครับ
พุทธะคือภาวะการรู้นะครับ งั้นการรู้แต่ละครั้งของเราก็สามารถเป็นพุทธะได้
อ๋อ
นะครับงั้นภาวะคุณสมบัติเหล่านี้ อยู่ที่ใคร หรือใครมีบุคคล เราได้พบคนที่มีคุณสมบัติแบบนี้
อืม
นั้นเราก็อาจจะ ได้ ทำความเข้าใจหรือว่าจริงๆแล้วความเป็นพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้ให้ยึดติดที่บุคคลครับ
ครับ
แต่ท่านให้เห็นที่ภาวะนี่แหละความเป็นพุทธะผู้ที่ฝึกตนงั้นพระพุทธเจ้า จึงตรัสว่ามนุษย์ทุกคนสามารถฝึกฝนตนเองจนเป็นพุทธะได้ทั้งหมด
อืม
งั้น ความเป็นพระพุทธเจ้าเลย ถูกส่งต่อถ่ายทอดผ่านคุณสมบัติในการพัฒนาชีวิตจนถึงนะขั้นสูงสุดนะครับก็เกิดขึ้นนั้น พระพุทธเจ้าน่าจะเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติแบบนี้ ถ้าในยุคปัจจุบันถ้าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหรือเด็กรุ่นใหม่ก็คือเราอาจจะมองหาคนที่มีคุณสมบัติแบบนี้
อืม ครับ
เพื่อที่เราจะได้เหมือนกับเขานำพาตัวเองเข้าไปเป็นกัลยาณมิตรหรือว่าจริงๆพออยู่ใกล้บุคคลแบบนี้เราก็จะได้เรียนรู้นะครับเรียนรู้กับเขา
ครับ ครับอาจารย์
น่าจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นสิ่งที่อยากสื่อสาร
อืม
มากกว่าการแค่ว่ามีหรือไม่มีครับ
อืม ถ้าอย่างนี้เนี่ยอย่างที่พระอาจารย์ได้กล่าวพูดถึงในเรื่องของนี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะพระอาจารย์ว่าพระพุทธเจ้า กับพุทธะ คือองค์เดียวกันใช่ไหมฮะ
พระพุทธเจ้าเป็นชื่อนะ เป็นชื่อของผู้ที่มีภาวะของการตื่นรู้ก็คือความว่าพุทธะเนี่ยจึงจะเป็นภาวะการเข้าใจนะ ความรู้เป็นผู้ที่รู้
อืม
โยมอาจารย์ฉัตรชัยมีความชำนาญในการดำเนินรายการเนี่ยครับ
อือฮึ
ในการที่จะได้ เชิญชวนให้มีคนมานั่งสนทนากันเนี่ย ความเชี่ยวชาญชำนาญนั้นนะเรียกว่าพุทธะ
อ๋อ
ความเป็นผู้รู้นะครับ
ครับครับ
นั้นภาวะนี้จริงๆก็เหมือนผู้เชี่ยวชาญ
ครับครับ
ศาสตราจารย์นี่ครับทั้งหมดนี้เป็นภาวะข้างในของการที่
ครับครับ อืม
เกิดขึ้นจากประสบการณ์เป็นภาวะของพุทธะ
ครับครับ
นะครับ
ที่ชาวบ้านเรียกว่าพุทธะคือการรู้แจ้ง
การรู้ไม่ใช่ชื่อบุคคลไม่ใช่ที่ตัวบุคคล
ถูกไหมฮะ ไม่ใช่ตัวบุคคล
แต่เป็นภาวะ
อือฮึ
นั้น ฉะนั้นเราเองก็เลยสามารถมีภาวะของพุทธะเกิดขึ้นได้
ครับ
ถ้าเราเรียนรู้ศึกษาสิ่งนั้นอย่างจริงจัง
ครับ ครับ ถ้าอย่างนี้พระพุทธองค์ทรงรู้แจ้งอะไรบ้างฮะ
โอ้เจริญพรนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าจะเชื่อมโยงกันครับ
อ่าฮะ ครับ
พอรู้อย่างที่กล่าวมาแล้วรู้อะไรครับ ต้องบอกว่าพระเจ้าเนี่ยก็ ใช้ประสบการณ์นะคือไปเอาตัวเองไปลงพิสูจน์นะครับไม่ใช่แค่
ครับ
จำมาพูดหรือว่า ที่ท่านบอกว่าจะเผยแผ่เนี่ยเผยแผ่จากสิ่งที่ท่านรู้นะครับ
อือฮึ
จริงๆสิ่งที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้เนี่ยก็มาจากเหตุหนึ่งก่อนตรัสรู้นะ
ครับ
คือไปอดอาหารไปทำทุกวิถีทาง
อืม
แล้ว ถ้าจะพูดถึงบุคคลหนึ่งเนี่ยพระเจ้าเนี่ยถือว่าก็ไปเรียนรู้ทุกศาสตร์ ทุกแขนงของสาขาวิชาเนี่ยคือไปรู้จริงๆมาหมดครับรู้แล้วก็นะ เรียนเองรู้เองด้วยนะครับ ดังนั้นการที่พระเจ้ารู้อะไรจริงนะถ้าหลักของพระพุทธศาสนาคือพระเจ้าเนี่ยตรัสอยู่สองเรื่องโยม
ครับ
ตรัสเรื่องของความทุกข์ แล้วก็วิธีที่จะดับทุกข์นะ
อ๋อ
แค่นั้นจริงหลักของพระเจ้าสิ่งที่ชวนคือพระเจ้าสอนอยู่สองเรื่องนะครับอันนี้อุปมามาจาก
ครับ
ตอนครั้งหนึ่งที่ท่าน ปรารภกับ เหล่าพระสาวกเนี่ยจริงๆท่านบอกว่าจริงๆ ถ้าเทียบกันป่าไม้ใบไม้ในป่าเนี่ยเยอะ
ครับพระอาจารย์
มีจำนวนแค่ไหนท่านถามพระสาวกพระสาวกก็ตอบว่าโอ้มีเยอะเลยพระพุทธเจ้าค่ะนะครับเพราะว่าใบไม้ในป่านี่เพียบเลยเนาะ
อืม
นั้นแต่สิ่งที่พระพุทธเจ้านำมาสอนเนี่ยคือเหมือนกับใบไม้แค่กำมือเดียวนะครับ
โอ
นะ
้
ก็คือสิ่งที่เป็นความทุกข์เนี่ยแล้ววิธีที่จะดับทุกข์เนี่ยมันดับอย่างไรพระเจ้าก็เลยตรัสสอนเรื่องนี้นะครับ
ขนลุก อ่าฮะ ครับ
ไม่ได้ตรัสเรื่องความสุขงั้นความสุขเนี่ยอาจจะเปรียบเหมือน ใบไม้ทั้งป่าเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ทรงเห็นว่า
อืม
จะมาส่งเสริมนะแต่ว่าการความทุกข์ที่พระองค์ไปเผชิญมาหรือว่าสิ่งที่มันเป็นเหตุของการเวียนว่ายตายเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
เป็นสิ่งที่เราพึงมาทำความเข้าใจและเรียนรู้ครับฉะนั้นเลยตอบโยมว่าจริงๆพระเจ้าก็
อื ม
สอนเรื่องทุกข์ก็วิธีดับทุกข์อยู่สองเรื่องนะครับ
เพราะว่าปัญหาหลักๆของ มนุษย์เนี่ยมันก็คือความทุกข์ ถูกไหมฮะ
เจริญพร
พระอาจารย์อ่าฮะเราเหมือนกับว่าหลายๆคนว่านี่ฉันเกิดมาทำไม เกิดมาแล้วก็ทุกข์
ครับจริงความทุกข์นี่ถ้าจะแปลโดยการ ใส่ความหมายนี่คงมีเยอะเลยโยมบางครั้งเราก็บอกว่านั่งอยู่นี่โยมก็ไม่ได้รู้สึกทุกข์นะ แต่จริงภาวะที่ถ้าเทียบเชื่อมโยงกับภาษาของจิตวิทยาสมัยใหม่เนี่ย <coughs> มันภาวะที่คือใจที่มัน เคลื่อน
อืม
ต่อให้แค่ไหนเนี่ยคือถ้าใจไม่เป็นปกตินะครับ
ครับ
คือเรียกว่าทุกข์หมด คือภาวะทุกข์หมดทุกข์เนี่ยจริงๆก็อาจจะแปลว่าการบีบคั้นนะครับเราถูกบีบคั้นจากเหตุใดเหตุหนึ่งสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งนะครับใจก็เริ่มปั่นป่วนแล้วนะครับ
อืม ครับอาจารย์
นี่ก็ เรียกได้ว่าความทุกข์
เพราะความทุกข์เนี่ยมันถูกกำหนดโดยเราเอง ถูกไหมพระอาจารย์อ่าฮะแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ทรง วางไว้เป็นข้อข้อ ในการ ได้ปลดทุกข์
ครับ
ไป
จริงๆก็ สอนย่อยลงมาว่าเอ๊ะเราจะอธิบายทุกข์ยังไงนะครับ
อ่าฮะ
พุทธเจ้าก็เลยตรัสถึงอริยสัจสี่นะโยมนะครับที่ เมื่อสัปดาห์หนึ่งเราอาจจะได้เคยคุยกันไว้นะ
ครับพระอาจารย์
จริงๆก็ชวนว่าเหตุของทุกข์มันเลยอยู่ในการกลับมาทำความเข้าใจโดยการเรียนรู้ผ่านอริยสัจสี่ ซึ่งอาตมาเคยบอกว่า อริยสัจสี่เนี่ยน่าจะเป็นทฤษฎีหรือเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นแผนที่เป็น
อืม
หลักสูตรเป็นสิ่งที่เป็น ความลับนะเขียนทฤษฎีทั้งจักรวาลนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะโยมนะ
ครับ ครับ
ที่จะหลุดไปจากอริยสัจสี่
ในระดับของพระพุทธองค์ เปรียบได้เหมือนกับเป็นวิทยาศาสตร์ในแนวคิด แม้แต่องค์การนาซายังยอมรับ
ชวนครับจริงๆก็เป็นแบบนั้นว่า
ครับอาจารย์
จริงๆสิ่งที่เป็นคำสอนก็ เทียบลงในวิทยาศาสตร์ได้ด้วยนะสามารถพิสูจน์ได้แม้ปัจจุบันนี้ก็ยังพิสูจน์ได้ และก็ยังไม่เห็น ยังไม่ได้ยินถ้าเป็นส่วนตัวยังไม่ได้ยินว่ามีใคร คัดค้านกับแนวคิดของพระพุทธศาสนานะครับ
ครับครับ ในแนวของทางพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นวิชาในขณะเดียวกันตัวของ
เป็นวิชา
มันก็จะมีตรงข้ามวิชากับและอวิชชา
เจริญพรครับ
อ่าฮะพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าไงบ้างครับกับ
จริงๆต้องบอกว่าพอวิชาเนี่ยในภาษาบาลีก็มีนะคำว่าวิชาเนี่ยแปลว่าการรู้
ครับ
งั้นอวิชชาเนี่ยแปลว่าการไม่รู้
อืม
เวลาที่ทุกข์เกิดขึ้นเพราะเราไม่รู้ ถ้าเรารู้เนี่ยเราก็ไม่ทุกข์
ครับ
นั้นเวลาที่พระเจ้าตรัสก็เลยตรัสถึงเรื่อง เหตุสิ่งที่มันเกิดทำให้มนุษย์หรือว่า ชีวิตสรรพชีวิตเนี่ยไม่รู้นะ
ครับ
ซึ่งเราก็ ด้วยความเป็นปุถุชนเรารู้ไม่ทั้งหมด
อืม
ฉะนั้นพอสิ่งที่มันไม่รู้เนี่ยมากระทบทำให้ชีวิตเกิดได้รับเป็นความทุกข์ ก็เรียกว่าอวิชชาจริงๆแล้วอวิชชานี่เป็น ความหมายโดยรวมของทุกข์แหละทุกข์เกิดจากอะไรเกิดจากความไม่รู้มีอวิชชาเป็นต้น
อืม ครับครับ พอไม่รู้เนี่ย คนปัจจุบัน
ก็ปฏิบัติต่อท่าทีนั้นไม่ถูก
ครับ แล้วก็ไปไขว่คว้าอย่างอื่น
ใช่เจริญพร
เพื่อที่จะให้เกิดหมดทุกข์ ถูกไหมครับ
เจริญพรครับ
เพราะยังมีอีกมากมายจริงๆนะครับ พระอาจารย์ที่เราจะพูดถึงในเรื่องของ ในหลักธรรม ของพระพุทธองค์โดยเฉพาะในส่วนในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท
โอ้
เดี๋ยวนะฮะวันพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันกับในเรื่องนี้นะ
เจริญพร
วันนี้เนี่ยกลับมาครับสำหรับในส่วนในเรื่องของกิจกรรม ของภายในวัดนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังฮือฮาเลยฮะ พระอาจารย์ในเรื่องของ การตักบาตร
อืม
เดือนเกิด
โอ้ครับ
ครับ
โมทนาครับจริงๆก็เป็นอีกกิจกรรมบุญหนึ่งที่จริงๆต้องได้แนวคิดนะครับมาจากท่านอาจารย์พุทธทาสแหละ
ครับ
แล้วก็ มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นอยู่ที่สวนโมกข์กรุงเทพด้วยอาตมาเองมีโอกาสได้ทั้ง คุ้นเคยกับโยมที่ ทำงานด้านนี้อยู่ที่สวนโมกข์ผู้จัดกิจกรรมอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นผู้ที่ ศึกษา ธรรมะของท่านอาจารย์พุทธทาสด้วย
โอ้สาธุ
แล้วก็เห็นว่ากิจกรรมนี้น่าจะเกิดขึ้นนำมากับโยมที่วัดบ้างเนี่ยแล้วก็อาจจะได้เชิญชวนว่าโยมที่มีเดือนเกิดก็อาจจะได้เห็นโอกาสนี้แหละเป็นการชวนได้กลับมาทำบุญ
อืม
เหมือนกับใช้วันเกิดเป็นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่กลับมาทำบุญให้ชีวิตสักหน่อยมาถวายสังฆทานมาเป็นสิ่งที่ใช้โอกาสนี้ในการที่กลับมา
ครับ อืม
ฉลองวันเกิดวันครบรอบ1ปีเนี่ยครับเป็นการนอกจาก เหตุที่เราอาจจะออกไปข้างนอกนะ
ครับ
ไปสังสรรค์ไป ทำในสิ่งที่เคยทำอยู่ซึ่งไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะโยมนะแต่หมายความว่าอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้โยมเขาได้เห็นว่าโอ้วิธี
ฮะ
จะมาทำบุญเดือนเกิดก็เป็นอีกมงคลหนึ่งเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่
ครับ
ส่วนหนึ่งก็จะได้ทำบุญด้วยและ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะได้นำไปต่อยอดในการที่นำไปบริจาคให้กับเด็กๆหรือว่าส่วนอื่นๆที่จะเป็นการต่อยอดจากบุญนี้ ก็จะเกิดขึ้นนะครับเราก็จะจัดทุกเดือนนะโยมแล้วก็จริงๆได้รับความอนุเคราะห์จากทางรายการได้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนี่ก็ต้องเชิญชวนได้มาร่วมในกิจกรรมนี้ในทุกๆเดือนนะซึ่งก็จัดในวันอาทิตย์แรกนะสัปดาห์แรกของทุกเดือนเลยสำหรับผู้ที่มีวันเกิดในเดือนนั้นๆนะ
อื ม ครับ อืม โดยเฉพาะในวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นวันอาทิตย์สัปดาห์แรก
สัปดาห์แรก
ของ แต่ละเดือน
ออกของแต่ละเดือนนะฮะ
เจริญพร
ทีนี้เนี่ยเราก็แบ่งแยกอย่างนี้ครับพระอาจารย์ครับบางคนเขาอยากจะที่จะ ใช้ในวันนี้เนี่ยมา ร่วมสังฆทานทั้งตัวเองไม่ได้มีวันเกิดเงี้ยจะได้ไหมฮะอาจารย์
เจริญพรโอ้ต้องอนุโมทนากับ ความตั้งใจนั่นแหละจริงๆเจตนาที่เราจะได้ทำบุญมันก็ปรากฏแล้วแหละ
อืม
งั้นรูปแบบที่เราจะทำบุญก็คงเป็นอีกส่วนหนึ่งถ้าเราตั้งใจว่าบุญนี้เราจะทำในโอกาสวันเกิดเราแต่ไม่สะดวกที่จะไปการอนุโมทนาผ่านช่องทางต่างๆการโอน ถวายปัจจัยร่วมเงินผ่านไปทางออนไลน์ไป ทางบัญชีของที่วัดอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ก็เป็นเหตุให้โยมได้ทำหรือจะเป็นช่องทางอื่นๆที่จะสะดวก เนี่ยได้หมดเลยนะครับ
ครับครับอ่าฮะ
แล้วก็บุญก็เกิดขึ้นโดยตลอดอยู่แล้วสมบูรณ์ด้วยนะ
ครับ ในการร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะฮะในแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย
เจริญพร
พระอาจารย์วางลำดับของในวันนั้นยังไงบ้างครับพระอาจารย์
โอ้ครับ
อ่าฮะ
จริงก็เหมือนกับถ้า รับเป็นเจ้าภาพก็ชวนโยมมาร่วมกันมาพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มต้นด้วยการที่มา อยู่ในขั้นตอนของการประกอบพิธีกรรมหมายความว่าก็เริ่มสวดมนต์ไหว้พระนะครับ
ตั้งแต่กี่โมงครับพระอาจารย์ครับ
ตั้งแต่ประมาณ 8:30 น.เป็นต้นไปนะ
8:30 เป็นต้นไปอือฮึ
8:30 น.นะครับก็ ชวนโยมเข้ามาพร้อมกันที่วัดนะครับแล้วก็อาจจะได้เริ่มในการที่จะมา สวดมนต์บท สั้นๆมาสมาทานมากล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยด้วยกันนะแล้วก็ได้ ฟังการปรารภธรรม
ครับ
ก็เป็นการสัมโมทนียกถาในโอกาสวันคล้ายวันเกิดเนี่ยจะได้ฟังธรรม
อืม ครับ
สั้นๆนะครับแล้วก็
ครับ
ชวนให้โยมเขาได้ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งสิ่งที่เตรียมมาเป็นชุดสังฆทานก็ดีอย่างเงี้ยนะก็ได้ถวาย
อ่าฮะ หมายถึงทางพระอาจารย์จะเตรียมมา
ถ้าโยมรับเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็จริงๆเราตั้งกองบุญไว้กองละเจ้าภาพละ 2,500 บาท
ครับพระอาจารย์
ครับซึ่งทางวัดเนี่ยจะจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้เลยชุดสังฆทานถวายพระเราก็จะจัดไว้ให้โยมแล้วก็โยมเข้ามาเนี่ยโยมก็มาร่วมพิธีแล้วก็ถวายพระนะถวายเสร็จก็กรวดน้ำรับพรเนี่ยครับแล้วก็ทางวัดจะก็มีที่ระลึกคือหมายความว่าก็เป็นอนุโมทนาบัตรแหละได้ประกาศบุญของโยมด้วยเนาะแล้วก็มีของที่ระลึกให้กับท่านเจ้าภาพด้วยนะครับ
อืม อ่าฮะ อ๋อ ลำดับขั้นตอนก็คือถึงเลี้ยงเพลหรือเปล่าพระอาจารย์
ก็ ก่อนช่วง11ประมาณ 11 นาฬิกา
ถึง 11 นาฬิกา
ก็เสร็จ
อ่าฮะและเห็นได้ว่าก็จะมีบรรยายธรรมด้วย
ครับก็ต้องชวนให้โยมได้ฟังแหละว่านะเหมือนกับกลับมาชวนได้ฟังธรรมด้วยนะเป็นข้อคิดข้อธรรมะในโอกาสนี้นะครับโยมก็จะได้
อ่าฮะ
จริงๆการฟังธรรมเป็นโอกาสทำให้ ใจก็ได้เกิดการตระหนักรู้นะในบุญที่ตัวเองได้ทำเนี่ยได้เข้าใจสิ่งที่อาจจะเคยฟังจากครูบาอาจารย์มาเยอะแยะแล้วล่ะแต่ว่ายิ่งฟังเนี่ยจริงๆอยู่ในอานิสงส์ธรรมะอยู่แล้วนะ
โอ้โห อ่าฮะ ครับ
การฟังธรรมเนี่ยสิ่งที่ไม่เคยฟังก็ได้ฟังแหละสิ่งที่มันเคยฟังมาแล้วเนี่ยก็ได้ฟังซ้ำการฟังซ้ำก็ทำให้ยิ่งมั่นคงชัดเจนมากขึ้นครับ
อืม ครับพระอาจารย์เพราะว่าญาติโยมหลายๆคนเขาก็ถามว่าเอาถ้าฉันเนี่ยจะมาสังฆทานบารมีฉันจะได้ไหม
เจริญพร
สิ่งนี้เนี่ยก็คือว่าสามารถที่จะเข้ามาร่วมบุญ
ได้เลย
เพราะว่าที่พระอาจารย์ทำเนี่ยก็คือเป็นกลางๆ
ใช่ได้ทั้งหมดมาที่ด้วยตัวเองก็ยินดีเลยโยมจะได้มารู้จักที่วัดหรือว่ามาด้วยตัวเองได้ก็จะได้มาทำแต่แม้ไม่ได้มาทำเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ากลับไปที่เจตนาของบุญนั่นแหละว่าเราตั้งใจเนี่ย
อยู่แล้ว
ตั้งใจที่จะได้สละ ส่วนนี้ในการทำบุญนี้นะ
ครับ
บุญมันเกิดขึ้นแล้วนะแม้แต่โยมจะได้ไปหรือไม่ได้ไปนี่ไม่ได้เป็นส่วนสำคัญนะครับ
อืม ครับครับ
ว่าบุญเราตั้งใจเราก็ได้ทำบุญบุญนั้นก็เกิด
เพราะว่าประกาศนียบัตรก็มี
เดี๋ยวก็ส่งไปให้โยม ส่งไปรษณีย์กลับไปให้โยมได้นะครับแล้วก็
อ่าฮะ
จริงๆ เราก็จะอนุโมทนาผ่านทางช่องทางของทางวัดนะ
อืม
ทางเพจ Facebook ของทางวัดเนี่ยครับก็จะอนุโมทนาโยมในแต่ละครั้งเราก็จะได้ประกาศเป็นการบอกกล่าวเนาะการอนุโมทนาบุญเป็นการบอกกล่าวให้คนอื่นได้มาอนุโมทนาบุญในความดีงามนี้ด้วยกับเรากับโยมทุกท่านนั้น
อืม
ผู้เป็นเจ้าภาพเนี่ยก็จะได้รับการเผยแพร่
ครับ
ผ่านช่องทางเพจของวัดอยู่แล้วอันนี้ก็ สมมติโยมทำเนี่ยโยมก็จะได้เห็นชื่อเรารู้สึกชื่นชมยินดีกับบุญของฉันผ่านเพจ Facebook แหละ
อืม ก็เขาก็มาเป็นครอบครัว
ใช่มาได้เลยมาได้เลย
อ่าฮะมาเป็นครอบครัวในการทำบุญตักบาตรในเดือนเกิด
ใช่
ถูกไหมฮะพระอาจารย์อ่าฮะแม้แต่ในเรื่องของ
เจริญพร
อ่า ในเดือนนั้น เป็นการที่ระลึกถึงบิดามารดา ที่เสียชีวิตไป
ใช่จริงๆทำได้หมดเลยนะแล้วก็จะอาจจะอาศัยเหตุตั้งต้นในการปรารภทำบุญเดือนเกิดแต่แม้จะประสงค์ทำบุญอย่างอื่นในวันนี้มันเป็นสังฆทานโยมนะท่านก็ทำได้ทั้งหมด
ครับ ครับ
งั้นสาระสำคัญคือโยมผู้ที่มาเนี่ยก็จะได้กลับมาอยู่กับภาวะใจที่เบิกบานแจ่มใสในบุญในกุศลนี้ร่วมกัน
โอ้ครับอ่าฮะสาธุอ่าฮะ ผมก็ยังติดตามพระอาจารย์สำหรับในเรื่องของที่พระอาจารย์ได้ไปเยี่ยมกับคนไข้หรือแม้แต่ให้ความรู้กับหมอและพยาบาล
เจริญพร เจริญพร
สำหรับในส่วน ในเรื่องของการ อุ้มชู
จริงๆก็มีกิจกรรมเสริมนะส่วนนี้ว่าโยมท่านใดตอนนี้ฟังอยู่รู้สึกเป็นทุกข์ไม่สบายใจมีเรื่องที่รู้สึก ต้องการคนรับฟังต้องการคนที่จะมาอาจจะหาวิธีการช่วยจริงๆเป็นคนรับฟังก่อน
ครับ
คือต้องการคนรับฟังว่าฉันกำลังทุกข์เนี่ยโยมถ้าตอนนี้ทุกข์อยู่ อาจจะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางวัดได้นะเราจัดกิจกรรมชื่อว่าคลินิกพระคุณเจ้า เป็นการที่ โยมก็มาสนทนากับพระที่วัดซึ่งอาตมาเป็นผู้ดำเนินดูแลกิจกรรมเนาะ
อ่าฮะ
ก็ชวนโยมเข้ามาสนทนากันแล้วก็จะได้ใช้กระบวนการเท่าที่อาตมามีแต่ว่าอาศัยผ่าน ธรรมะแหละ ธรรมะดูแลจิตใจโยมได้ไหมเนี่ยชวนให้ลองมาใช้พื้นที่นี้แล้วก็
อ่า ครับครับ
โยมก็จะได้เห็นกระบวนการในการที่ เกิดความเข้าใจหาทางออกแล้วก็คลี่คลายความทุกข์นี้ด้วยตัวเองเลยนะอาตมา
อืม ครับ
นี่ก็เชิญชวนเจริญพรสามารถโทรมานัดหมายก่อนนี่จะเป็นเรื่องที่ดีเพื่อที่จะได้ไม่
อืม
เวลาสะดวกด้วยแล้วก็ ตรงกับที่อาตมาหรือว่าพระคุณเจ้าเนี่ย ว่างภารกิจ ตรงกันพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ตรงกันพอดี
มันก็จัดไว้วันอังคารวันพุธวันอาทิตย์นะโยมสามารถช่วงบ่ายตั้งแต่บ่ายโมงเนี่ยอยากจะนัดหมายวันไหนก็ชวนโทรมานัดหมายก่อนแล้วก็เข้า มาจริงๆก็มา ลองมาคลายทุกข์นะ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็นอยู่ในงานเผยแผ่ พระพุทธศาสนาเผยแผ่ธรรมะด้วยแหละครับ
ครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ด้วยภาวะแวดล้อมมากมายจริงๆที่ทำให้เกิดเป็น โรคโรคหนึ่งก็คือเป็นโรคประสาทโรคสมองโรคที่พระอาจารย์บอกว่าความทุกข์เนี่ยมันเป็นเพราะว่าการบีบคั้น
ครับ เจริญพร นั่นแหละนะทั้งหมดนี้ก็เรียกว่าทุกข์หมด โยมจะทุกข์จากเศรษฐกิจทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บทุกข์จากอะไรก็ตามนะถ้าภาวะเราความผาสุกความสุขสงบในใจเรามันถูกสั่นคลอนเนี่ยก็เรียกว่าทุกข์
ครับ อือฮึ
โยมไม่ต้องรอทุกข์มากแล้วค่อยมาบอกตัวเองว่าฉันทุกข์หรอก
ครับ
วันนี้แม้มีเรื่องใดๆเนี่ยบางคนก็มาพบอาตมานะเคยคุยกันโดยที่ไม่มีความทุกข์แต่คุยไปคุยมาเนี่ย
อาจารย์ อ่าฮะ
ก็เห็นความทุกข์ในใจ
ครับ
ได้เลย
อ่าฮะวันนี้กราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับเจริญพรโยมอาจารย์ไทยและทุกท่าน
ครับ ท่านผู้ชมครับ รายการแสงธรรมแห่งศรัทธาเราปูทางให้สำหรับในเรื่องของสายธรรมเพื่อให้เห็นในแสงสว่าง ที่มากกว่าที่จะ ชาวบ้านที่มองว่ามันเป็นมุมมองของใครของใครของใครแต่นี่เป็นของธรรม ที่ท่านผู้ชม จะได้ ในรายการแสงธรรมแห่งศรัทธาวันนี้ผมอาจารย์ฉัตรชัย พระธรรมและทีมงานต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ